นานิกตวานรภะเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิตยาสุชยมะทะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปะนังอาคาปะโตปะโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุตินังสุขโนสุโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรมวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิมีติเตปทาทินาปทาทินานิกัตวานลภ เยปทาทิเนชยันโตโพธิยามูเลสัจยานังนันทิวันตโนเอวังตวะวิจโยโหหิตยาสุชยมังคะเลอปราชิตทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตวานลภะเทปทาทิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอัปปพุทธานังอัคคปะโตปะโมทติตุนาขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุโมโตจริทังพรหมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโต ตังราคันตุสา
ตอนนี้ด้านในขอช่วย โยมผู้ชายมาตอนนี้มาช่วยจัดการเรื่องเก้าอี้ก่อน แสดงอาบัติ แสดงอาบัติเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ นะครับจับคู่กันแสดงอาบัติให้เรียบร้อย เช่น พระพุทธเจ้าที่จำเป็นจะต้องไปห้องน้ำให้เวลา 10 นาทีตอนนี้นะครับแล้วต้องรีบเข้ามาในโรงอุโบสถ ท่านทั้งหลาย โปรดฟัง ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นสังฆกรรม สังฆกรรมหมายถึงกรรมที่สงฆ์จะต้องจัดจะต้องทำให้ถูกต้องตามพระวินัยพุทธานุญาต ซึ่งจะมีรายละเอียด ของขั้นตอนในสังฆกรรมตอนนี้ที่เรียกว่าการผูกพัทธสีมา ดังนั้นอธิบายให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ ดังนี้ การผูกพัทธสีมานั้น จะกำหนดหมายเอาลูกนิมิตที่อยู่โดยรอบอุโบสถทั้ง8ลูก รวมทั้งลูกที่อยู่กลางอุโบสถ ที่เขาเรียกว่าอยู่สะดืออุโบสถ แต่ลูกที่อยู่กลางอุโบสถนี้ไม่ได้กำหนดเป็นนิมิตคือเครื่องหมาย เครื่องหมายก็จะอยู่โดยรอบอุโบสถโดยกำหนดด้วยทิศทั้ง8 ทิศทั้งแปดด้านหน้าอุโบสถนี้ก็คือทิศตะวันออก นับวนขวาไปก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เป็นทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศเหนือ ทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสานแล้วก็ต้องบรรจบที่หน้าอุโบสถคือทิศตะวันออก ขั้นตอนแรก ให้ท่านเข้าใจว่าสงฆ์จะต้องมาทำการทักนิมิต คำว่าทักนิมิตก็คือการถาม ว่าณทิศตะวันออกนี้มีอะไรเป็นนิมิต ในโบราณคติโบราณจึงให้คนแต่งตัวเป็นเทวดา มายืนคอยตอบเวลาพระสงฆ์มาถาม ว่าเนี่ยที่ไหน ทิศตะวันออกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทิศประจำของพระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญะคือเป็นพระสาวกองค์แรก พอไปทิศนู้นก็เป็นทิศประจำของพระ มหากัสสปะ ซึ่งเป็นผู้ที่งดงาม มาทิศนี้คือทิศเหนือ ก็จะมีพระซึ่งเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้ายคือพระโมคคัลลานะได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศธรรมีฤทธิ์มาก มาจบที่ทิศอีสานทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศของพระราหุล พระราหุลก็คือเป็นโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะ ทิศนี้เนี่ยเวลาคนมาปิดทองลูกนิมิตคติโบราณเขามีความเชื่อกันว่าทิศนี้เป็นทิศของความรักเป็นทิศของความเอื้ออาทร พ่อกับลูกเป็นทิศของความผูกพันรอบ ซึ่งถ้าได้ไปสวดมนต์ทำวัดท่านจะเห็นว่าเราจะมีบทนมัสการตั้งแต่8ทิศหลังสวดมนต์ทำวัดเย็นเลยสัมพุทโธทิปทังเสโท นิสินโนเนี่ยเป็นต้นก็คือนับทิศไปตามลำดับ ลูกกลางเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เป็นสมมติว่าเป็นพระเกศ พระเกศท่านคุณนะคนที่เชื่อตามตำราของเทวดานพเคราะห์ท่านเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย ในเวลานี้ท่านสามารถจะเข้ามาได้ นะ ทางวัดก็ได้จัดเตรียมเทวดาไว้ เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เอาพระเจ้าช่วยจัดให้หน่อยโยมจัดพระลงมาช่วยหน่อยท่านเจ้าอำเภอท่านเจ้าคุณ เอาอยู่หน้าหลุมเลยหลุมละสอง เอารับสมัครหลุมแรกก่อนสองคน มาตรงนี้สองคนก่อน เจ้าหน้าอยู่ที่ไหนมาเลยมาเลยมาเลยเอาอยู่ตรงนี้เลย เอาเจ้าหน้ามาเร็วมาเร็ว ระหว่างรอเจ้าหน้านี้อธิบายนะท่าน เดี๋ยวประธานสงฆ์จะมายืนในตำแหน่งลูกนิมิต พร้อมกับท่านจะมีอะไรเป็นนิมิต เธอกับท่านทั้งหลายก็จะช่วยกันตอบว่าที่นี่มีศิลาเป็นนิมิตโดยตอบว่าปาสาโนพันเต เดี๋ยวซ้อม นะ พระที่เป็นประธานจะมาถามว่าปุรัตถิมายะทิสายะกิงนิมิตังณที่นี่มีอะไรเป็นนิมิต ตอบว่าปาสาโนพันเต เอาท่านทั้งหลายว่าพร้อมกัน ว่าพร้อมกันนะ เอา1 2 3ปาและลูกนิมิตตั้งแต่ลูกที่ท่านจะเป็นวาจา8 ครั้งเนี่ยวันนี้ท่านทำหน้าที่เป็นเทวดาเป็นนางสมะในการตอบนิมิตเวลาพระมาทักนิมิต เอาลองซ้อมอีกเลยนะเดี๋ยวท่านตอบปาสาโนพันเต ไปดูเลย นะเอาไปดูมือขึ้น ท่านไหนเตรียมตอบ จะถามเหมือนตอนจริงนะเริ่มถามนะ ปุรัตถิมายะทิสายะกิงนิมิตัง ท่านทั้งหลายช่วยตอบเสียงดังๆเลยให้รู้ว่าณที่นี้มีศิลาเป็นนิมิตคือตอบว่าปาสาโนพันเตเอาใหม่ ปุรัตถิมายะทิสายะกิงนิมิตัง เสร็จแล้วเนี่ยท่านที่เป็นผู้ถามคือประธานสงฆ์ก็จะหันมาบอกพระสงฆ์อีกสี่รูป เข้าใจนะเสร็จแล้วพระก็จะถามกันเองแล้วพระทั้งสี่รูปได้รับว่าสาธุพันเตทีนี้มันมีสิ่งที่จะต้องคนที่อยู่ตรงนี้กับพระสี่รูปห้ารูปที่อยู่ตรงนี้ซึ่งต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระวินัยให้ความรู้กับท่านทั้งหลายเลย ลูกนิมิตเมื่อปักลงหลุมแล้ว ลึกเกินไปก็ไม่ได้ ตื้นเกินไปก็ไม่ได้ ต้องอยู่ขนาดพอดีที่ทำพระที่สวดผูกพัทธสีมาสวดรูปเดียว ซึ่งคืนนี้ หลวงพ่อ พระศิริธรรมาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพังงาจะเป็นองค์สวด ในการสวดผูกพัทธสีมานั้นเขาจะสวดสองอย่าง นะให้ความรู้ไว้สวดสองอย่างอย่างที่หนึ่งคือสวดให้เขตเนี้ย เขตภายในลูกนิมิตทั้ง8ลูกเป็นเขตสมานสังวาสสีมา คำว่าสมานสังวาสสีมาก็คือเมื่อเสร็จจากการสวดผูกพัทธสีมาในเขตสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเขตทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ผู้มีสังวาสเสมอกัน สมานสังวาสสีมานะหมายถึงจากนี้ไปเขตเนี้ยจะเป็นเขตพิเศษที่พระเข้ามาในนี้ ที่มีสังวาสเสมอกัน มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เสมอกันในต่างเหล่านี้ในเขตนี้ และการสวดผูกอีกอย่างหนึ่งก็คือการสมมุติให้เขตภายในคือการผูกพัทธสีมาก็ดี เพราะอุโบสถหลังหนึ่งจะผูกพัทธสีมาครั้งเดียว จนกว่าชำรุดจึงจะถอนสร้างใหม่และผูกใหม่เพราะเวลานี้แม้จะดึกหน่อยแต่เป็นเวลาที่สำคัญที่ท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมแล้วจะเป็นความทรงจำเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงท่านให้ได้รับความสุขด้วยบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการร่วมในพิธีผูกพัทธสีมา ท่านทั้งหลายเตรียมที่จะเข้าสู่พิธีนี้และเปิดใจของท่านไว้เพื่อรองรับ บุญกุศลที่จะหลั่งรินเข้าสู่ชีวิตของท่าน นิมนต์เลยแม้ท่านไม่มีสังฆติเพราะมิเช่นนั้นสังฆกรรมของเราจะเสีย บอกชาวบ้านอีกบอกญาติโยมว่านี่เป็นสังฆกรรมใหญ่ถ้าในวัดมีพระอยู่แล้วไม่เข้าร่วมสังฆกรรมจะทำให้สังฆกรรมเสียเพราะเท่ากับเกิดสงฆ์แยกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งทำสังฆกรรมอยู่ด้านในแต่ฝ่ายหนึ่งไม่ร่วมสังฆกรรม มันก็เกิดการแยกซึ่งเป็นลักษณะที่เรียกว่าสังฆเภท นะ หนึ่งรอบ ท่านทั้งหลาย เตรียมตัว ซ้อมตอนนี้ซ้อมทักนิมิตจนครบทั้ง8ทิศโดยมาจบที่นี่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่9ท่านทั้งหลายตอบว่าปาสาโนพันเต เอา เริ่มนะสมมุติ ปฏิบัติจริง ปุรัติมายะทิสายะกิงนิมิตตัง
ภาสาโน ภันเต
ด้วยใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นย่อมเป็นพื้นฐาน ของบุญกุศลที่จะเจริญงอกงามขึ้นเป็นอย่างยิ่ง ปุรัติมายะทิสายะกิงนิมิตตัง
ภาสาโน ภันเต
เราจะเริ่มสังฆกรรมณบัดนี้ ฝากข้อคิดกับท่านทั้งหลายไว้ เดี๋ยวท่านทั้งหลายตั้งใจแบบนี้ สี่คำ หนึ่งขอให้ท่านทั้งหลายเชื่อ ศรัทธา ตั้งจิตของท่านให้มั่นอยู่ในความเชื่อว่ากิจนี้ ดังที่อาจารย์ธรรมนูญผู้เป็นพิธีกรได้พยายามนำท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธี เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับพระศาสนา โรงอุโบสถนี้จะเป็นที่ที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้เปลี่ยนกุลบุตรเป็นพระเป็นเณร เป็นที่ที่ ทำอุโบสถกรรมคือสวดและฟังพระปฏิโมกข์เป็นที่ทำสังฆกรรมต่างๆท่านจงเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งแก่ผู้ที่ได้มีส่วนร่วม ได้อนุโมทนาหรือเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งหนึ่งจงเชื่อ สอง ท่านจง ทำ จงลงมือทำ อย่ารีรอซึ่งท่านได้ทำมาโดยลำดับแล้ว โดยลำดับแล้วโดยลำดับแล้ว และท่านจะทำอีกเดี๋ยวสักครู่ตอนที่พระสงฆ์ทำสังฆกรรมอยู่ในการสำรวมกิจทุกอย่างในชีวิตของท่านถ้าท่านมีความเชื่อ แล้วท่านไม่รีรอท่านลงมือทำในกิจนั้น อย่างที่สาม เมื่อท่านลงมือทำเท่ากับท่านสร้างเหตุ ท่านจงตั้งจิตให้มั่นแล้วอธิษฐาน คำว่าอธิษฐานนั้นมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือขอ คนทั่วไปพอพูดถึงอธิษฐานจะนึกถึงการขอ แต่อธิษฐานที่มากกว่านั้นคือการอธิษฐานเพื่อทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างให้ประสบ ด้วยใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นย่อมเป็นพื้นฐาน ของบุญกุศลที่จะเจริญงอกงามขึ้นเป็นอย่างยิ่ง ปุรัตถิมายะทิสายะกิงนิมิตตัง
ภาษาโน ภันเต
เราจะเริ่มสังฆกรรมณบัดนี้ ฝากข้อคิดกับท่านทั้งหลายไว้ เดี๋ยวท่านทั้งหลายตั้งใจแบบนี้ สี่คำ หนึ่งขอให้ท่านทั้งหลายเชื่อ ศรัทธา ตั้งจิตของท่านให้มั่นอยู่ในความเชื่อว่ากิจนี้ ดังที่อาจารย์ธรรมนูญผู้เป็นพิธีกรได้พยายามนำท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธี เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับพระศาสนา โรงอุโบสถนี้จะเป็นที่ที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้เปลี่ยนกุลบุตรเป็นพระเป็นเณร เป็นที่ที่ ทำอุโบสถกรรมคือสวดและฟังพระปฏิโมกข์เป็นที่ทำสังฆกรรมต่างๆท่านจงเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งแก่ผู้ที่ได้มีส่วนร่วมได้อนุโมทนาหรือเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งหนึ่งจงเชื่อ สอง ท่านจง ทำ จงลงมือทำ อย่ารีรอซึ่งท่านได้ทำมาโดยลำดับแล้ว โดยลำดับแล้วโดยลำดับแล้ว และท่านจะทำอีกเดี๋ยวสักครู่ตอนที่พระสงฆ์ทำสังฆกรรมอยู่ในการสำรวมกิจทุกอย่างในชีวิตของท่านถ้าท่านมีความเชื่อ แล้วท่านไม่รีรอท่านลงมือทำในกิจนั้น อย่างที่สาม เมื่อท่านลงมือทำเท่ากับท่านสร้างเหตุ ท่านจงตั้งจิตให้มั่นแล้วอธิษฐาน คำว่าอธิษฐานนั้นมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือขอ คนทั่วไปพอพูดถึงอธิษฐานจะนึกถึงการขอ แต่อธิษฐานที่มากกว่านั้นคือการอธิษฐานเพื่อทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างให้เป็นอธิษฐานคือตั้งใจมั่นเพื่อจะทำและประสบความสำเร็จท่านได้สามคำนะเชื่อ ทำ อธิษฐานนะ คำที่สี่ ท่านจงรับ รับคือเปิดใจท่านออก รับเอาอานิสงส์ คือผลของการกระทำที่เป็นบุญเป็นกุศลที่จะหล่อเลี้ยงเข้าสู่ชีวิตของท่านหลั่งรินเข้าสู่ชีวิตของท่านอย่างไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นด้วยความยินดีและภาคภูมิใจ และคืนนี้วันนี้จะเป็นวันที่ดีในชีวิตของท่านอีกวันหนึ่งท่านกลับบ้านท่านจะกลับไปแบบเก็บเกี่ยวบุญกุศลติดตัวติดใจไป แล้วเหมือนที่อาจารย์ธรรมนูญได้พูดอาตมานั่งฟังอยู่ ว่าวาระจิตของบุคคลที่คิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นจะมีพลัง ไม่ต้องรอจนวาระจิตสุดท้ายแต่ทุกขณะทุกขณะทุกขณะให้มีสิ่งที่เป็นบุญกุศลมาหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงหัวใจหล่อเลี้ยงชีวิตและท่านจะประสบด้วยความสุขความเจริญสืบไป พระสงฆ์จะเริ่มสังฆกรรมณบัดนี้และช่วยดูแลด้วยนะเนี่ยตัวอย่างตอนนี้เจ้าภาพลูกนิมิตเจ้าภาพมีด เชิญเลยตรงนี้ท่านตอบนิมิตของท่านด้วยตัวเองยิ่งเป็นการดีเลยตอนนี้ เจ้าภาพที่ได้ตัดลูกนิมิตลงหลุมมายืนกับเทวดามายืนกับเจ้านาคเลยที่หลุมลูกนิมิตของท่าน เจ้าภาพทุกหลุมเชิญได้เลย ยกเว้นลูกกลางลูกกลางเข้ามาไม่ได้ คืนนี้เป็นบุญอย่างยิ่งที่หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระสิริธรรมจารย์ท่านเมตตาเป็นประธานสงฆ์ ท่านเจริญด้วยอายุและพรรษายุการเจริญด้วยธรรม เจ้าวัดเข้ามาได้ไหม ตอนนี้อยู่ไหน อย่างเพราะเคล็ดของคนโบราณที่แม่เจ้าวาดอยู่เนี่ยลูกนิมิตตัดลงหลุมเดินเหนื่อยมาหลายวันยินดี เดี๋ยวยังสติไม่อยู่ตกใจ เอ๊ะ หวั่นกลัวเจ้านี่ หวั่นกลัวว่าโบสถ์ทางค้างเขาอยู่จัดงานฝังลูกนิมิตเสร็จตัดลูกนิมิตเสร็จแล้วเจ้านี่มารอเขาเลยให้เจ้าวาดหนีไปที่อื่นซะแต่นี่ลูกนิมิตลงหลุมแล้วไม่เป็นไรเจ้ามาได้ เจ้าวัดมาถึงหรือยังตอนนี้ ถ้างั้นเราพร้อมในโรงโบสถเดี๋ยวเจ้าวาดมาก็เริ่มได้
พอดีว่ากระจกแก้วบัง นี่มาทำบุญด้วยบาป
ยืนไม่ไหว
โดยลำดับ โดยลำดับ อุโบสถ เป็นสิ่งที่เกิดมาภายหลัง มีเรื่องเล่า ว่า ครั้งหนึ่ง
มีพระราชาคณะผู้ใหญ่ และพระที่รอง เจ้าคณะอำเภอเจ้าหน้าจังหวัดเจ้าหน้าอำเภอรองเจ้าหน้าอำเภอ พระภิกษุผู้ทรงสมณสัญญา พระภิกษุผู้ทรงสมณสารูปงดงามทั่วไป ญาติธรรมผู้ทำบุญขั้นบุญพระศาสนา ในนามของพุทธบริษัททั้งสี่ อุบาสกภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ท่านทั้งหลายได้กระทำกิจสำคัญ บัดนี้ก็มี ท่านเจ้าวาดซึ่งท่านทั้งหลายมอบหมายให้เป็นหัวหน้าที่นี่ ท่านมาแล้ว ก็ถึงเวลาพอดีได้เลิกยามความดี ที่ท่านทั้งหลาย อนุญาตให้พ่อหลวง ช่วยกันทำงานสวากขา เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยะถารังอโร อภิโกชยามา สาธุโนพันเตกวาตุจิระรินิพุโตปิ สังฆังมามา เมื่อสักครู่มา ท่านเจ้าคุณรองเจ้าคณะจังหวัดพังงา กล่าวให้ท่านได้ยินแล้วเมื่อสักครู่ที่สอง ตอนนี้ของจริง โยมญาติธรรมว่าดังๆและอย่าทิ้งพระไปไหนนะ โอรัตติมาสายาตินิมิตัง โยมข้างนอกไปบอกเอง นะ ปุรัตติมายาทิสายาตินิมิตัง ทิส ยะ ศิลานิมิตตัง ไม่เป็นพระบอกพระ เอโสปาสาโน นิมิตตัง ปุรัตถิมายะอนุทิสายะกิงนิมิตตัง ปุระมัตปุริมัติสายะอนุทิสายะ อิติอา ศิลานิมิตตัง เอสาโนปะนิมิตตัง เอโสโนเอโส ปาสาโนนิมิตตัง ทักขินายะทิสายะ เอโสโนเอโส ปาสาโนนิมิตตัง อุตรายะอนุทิสายะกิงนิมิตตัง เอโสปาสาโนนิมิตตัง ปุรัตถิมายะทิสายะกิงนิมิตตัง เอโสปาสาโนนิมิตัง
โยมถอยไปนั่งได้เลยตอนนี้ระหว่างพระสวดผูกพัทธสีมา แต่เจ้าหน้าที่ช่วยดูห้าม เจ้าหน้าก็ออกไปนอกกำแพงแก้วเลย ออกนอกกำแพงแก้วแล้วหมาแมวสักตัวก็ไม่เข้ามานะ ช่วยดูด้วย
ดูแลด้วยนะให้นอกกำแพงแก้ว ต่างๆเข้ามา เอายืนนอกเลย
โดยรอบอุโบสถช่วยดูด้วย หมาแมวก็ไม่เข้าเด็กก็ไม่เข้า ใครก็ไม่เข้ามาในเวลานี้ที่กำลังผูกพัทธสีมา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ เอเต ยาวะ เยสังโฆ ยาวตาสมันตานิมิตากิติตา ยาทิสังคัสสะ ปะตะตังลัง สังโฆเอเตหินิมิเตหิ สีมังสัม